สวัสดีนะครับพี่น้องทุกท่าน คือแอดก็ห่างหายไปนานนะครับ คลิปถ่ายติดผีหรือเจออะไรแปลกๆ
คนปะ ทำไมไม่มีหัวอะ
ทำไมไม่ขยับเลยอะ
ได้กลายเป็นไวรัลอีกครั้งบนอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือ YouTube และวันนี้ทีมงานเราได้นำคลิปหลอนๆอีกเช่นเคยนะครับ หวังว่าทุกท่านจะรับชมแค่ความบันเทิงนะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามให้แอดด้วยนะครับ เอาละเราไปรับชมกันเลยครับ
Tuh, tuh, tuh wajahnya tuh. Oh, astagfirullahaladzim, nengok. Nengok teman-teman. Udah ya. Udah tak zoomin.
วิญญาณบนสะพาน ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับ ว่ากันว่าชายคนหนึ่งขับรถกลางดึก ได้เจอเข้ากับบางสิ่งบางอย่างนะครับ ปรากฏอยู่บนสะพาน รูปร่างเจ้าสิ่งนั้นก็ช่างน่ากลัวนะครับ คล้ายๆกับเงาลางๆ ต่างก็เชื่อว่าเป็นวิญญาณนะครับ ทำเอาชายคนนี้ขนลุกขนพองกันเลยทีเดียวครับ กล้องหน้ารถก็ได้จับภาพอย่างชัดเจนครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ น่ากลัวมากเลยทีเดียวครับ คลิปนี้คนหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเขาไม่มีหัว เพื่อนๆลองสังเกตดูครับ คลิปนี้น่ากลัวมากครับ
คนปะ ทำไมไม่มีหัวอะ
ทำไมไม่ขยับเลยอะ
ดูเหมือนว่าเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับ ช่วงประมาณตี 5น่าจะเป็นบริเวณร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะครับ น่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ คลิปนี้ ที่เห็นได้ชัดก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ใส่ชุดนักเรียน กระโปรงสั้น แต่ที่หลอนก็คือ ร่างนั่นกลับไม่มีหัว และแน่นิ่ง ไม่ขยับเลย อีกทั้งบริเวณหัวก็หายไปอย่างน่ากลัว ร่างนั่นไม่น่าจะเป็นคนนะครับ แอดว่า เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ กับคลิปนี้ น่ากลัวมากเลยทีเดียวครับ
คนปะทำไมไม่มีหัวอะ
ทำไมไม่ขยับเลยอะ
คลิปนี้นะครับ ดูเหมือนว่าชายคนหนึ่งกำลังหวาดกลัวกับอะไรสักอย่าง และเมื่อเขาสังเกตดูดีๆ แล้วก็ปรากฏว่าเป็นมือคนนะครับ เป็นมือซีดขาว น่ากลัวนะครับ ก่อนที่มือนั้นจะหายไป จังหวะที่มันหายไป ก็ช่างหลอนมากๆเลยครับ คลิปนี้ทำเอาชายคนนี้รีบวิ่งหนีไม่คิดชีวิตกันเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ร่างสีดำในโรงพยาบาล ว่ากันว่าเป็นผีเดินผ่านในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ ช่วงประมาณ 4 ทุ่ม
Lah ada Pak Yanto ngambil TV.
มีพนักงานทำความสะอาดคนหนึ่งครับ เดินมาเก็บขยะ จนผิดสังเกตที่ปิดถังขยะใบหนึ่งกำลังหมุนไปมาอย่างน่าประหลาด ระหว่างถ่ายคลิปนั่นเอง อยู่ๆก็มีร่างดำวิ่งผ่านอย่างรวดเร็วนะครับ เขาเชื่อว่าเป็นผีอย่างแน่นอนนะครับ คลิปนี้
Lah ada Pak Yanto ngambil TV. Itu sih. Lah ada Pak Yanto ngambil TV. Tupnya muter-muter.
เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร ก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ
Lah ada Pak Yanto ngambil TV.
ผีโพคอง คลิปนี้นะครับ ว่ากันว่าเป็นผีโพคอง คือผีโพคองนะครับ เป็นผีในผ้าห่อศพ ซึ่งก็เป็นผีในประเทศอินโดนีเซียนะครับ บางครั้งก็มีใบหน้าเน่าเฟะ เหตุการณ์นี้ว่ากันว่าปรากฏตัวอยู่บนหลังคาบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นประเทศอินโดนีเซียนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือการจัดฉากหรือเปล่านะครับ คลิปนี้แอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็บอกแอดด้วยนะครับ
Sebentar, sebentar teman-teman. Tuh, tuh, tuh wajahnya tuh. Oh, astagfirullahaladzim, nengok. Nengok teman-teman. Oke, udah ya. Udah tak zoomin.
ไม่รู้เป็นผีจริงๆหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ ร่างขาวโพลนในปราสาท ว่ากันว่าเป็นปราสาทร้างแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในประเทศอินโดนีเซียนะครับ เปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว แต่ที่น่าแปลกก็คือมีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งได้ถ่ายติดยายปริศนาปรากฏอยู่ในปราสาทแห่งนี้ ทั้งที่ก่อนหน้านั้น พวกเขาก็ไม่เห็นใครอยู่ในปราสาทนะครับ ที่น่ากลัวก็คือยายคนนั้นมีลักษณะเขาโพลน เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ พวกเขาเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นมนุษย์อย่างแน่นอนครับ ก่อนที่ยายคนนั้นจะหายตัวไปอย่างลึกลับภายในปราสาทดังกล่าว ทำเอานักท่องเที่ยวจนต้องรีบกลับกันเลยทีเดียวครับ เหตุการณ์นี้พลังงานบางอย่าง โดยเรื่องราวนี้นะครับ ว่ากันว่าเป็นพลังงานลึกลับ เป็นเหตุการณ์ในออฟฟิศแห่งหนึ่งนะครับ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ที่น่าแปลกก็คือช่วงหนึ่งในออฟฟิศแห่งนี้ อยู่ๆกล้องวงจรปิดได้จับภาพบางสิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษหรือโทรศัพท์มือถือ อยู่ๆก็เคลื่อนที่ได้เองครับทำเอาพนักงานที่เปิดดูคลิปอยู่ก็ถึงกับขนลุก ไม่รู้พนักงานคนนี้ไปลาออกหรือเปล่านะครับ
Wait for it.
What the hell? Now watch the book still. No.
ผีพากันมาเล่นในสวนสนุก ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับ ว่ากันว่ามีชายคนหนึ่งครับ ขับรถผ่านก็สังเกตเห็นเครื่องเล่นขยับไปมาที่สวนสนุกแห่งหนึ่งนะครับ ในช่วงกลางดึก ทั้งที่บริเวณนั้นก็ไม่มีคนแต่อย่างใดนะครับ ที่ทำเอาหลอนก็คือ ลมก็แทบไม่มีนะครับ แต่เครื่องเล่นเกือบทุกชิ้นที่อยู่บริเวณนั้น ขยับไปมาจนกลายเป็นที่แปลกใจ ราวกับมีผีมาเล่นกันทั้งหมู่บ้านกันเลยทีเดียวครับ เหตุการณ์นี้ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นก็พากันกลัวนะครับ และก็ยังไม่สามารถอธิบายได้นะครับ เสื้อยาวลอยหายไป คลิปนี้ว่ากันว่า ชายอาหรับคนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มักจะออกล่าท้าผีตามที่รกร้างต่างๆ ขณะเดินสำรวจอยู่ในบ้านร้างแห่งหนึ่ง จนกระทั่งเจอเข้ากับเหตุการณ์น่ากลัว ว่ากันว่าเขาเดินมาเจอกับเสื้อตัวหนึ่ง เป็นเสื้อยาวๆสไตล์อาหรับ ไม่รู้เป็นการจัดฉากหรือเปล่านะครับ ที่น่าแปลกก็คือ อยู่ๆมันก็ยืนตระหง่าน ก่อนจะลอยหายไป อย่างน่ากลัวนะครับ และอย่างไรก็ดีสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ที่แอดได้รวบรวมมา หากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้แอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
คนปะทำไมไม่มีหัวอะ
ทำไมไม่ขยับเลยอะอุ๊ยน่ากลัวมากเลยอะไม่มีหัวด้วยปีน